สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับวันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันสมองเสื่อมครับ3เทคนิคครับที่จะทำให้เซลล์สมองของท่านเนี่ยเติบโตเร็วแบบมากๆและป้องกันภาวะสมองเสื่อมภาวะอัลไซเมอร์ท่านสามารถนำไปทำตามได้ทันทีเลยนะครับง่ายมากๆเลยครับข้อที่1ครับนั่นก็คือการแปรงฟันโดยใช้มือข้างที่ไม่ถนัดครับจะเป็นการกระตุ้นสมองที่ดีมากๆครับลองดูนะครับวันนี้นะครับส่วนข้อที่2นะครับให้ทำอะไรแบบย้อนกลับหมายความว่าลองฝึกเดินถอยหลังบ้างซิลองอ่านหนังสือแบบกลับหัวบ้างซินะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับก็จะทำให้เซลล์สมองของเราเนี่ยได้ทำงานอีกแบบหนึ่งที่เราไม่คุ้นเคยนั่นเองเป็นการกระตุ้นเซลล์สมองส่วนที่เราไม่ได้ใช้งานครับและข้อที่3ครับคือการคลำเศษเหรียญครับใช่ครับการคลำเศษเหรียญนี่แหละครับเหรียญต่างๆเนี่ยจะมีผิวสัมผัสไม่เหมือนกันการคลำเศษเหรียญจะทำให้เซลล์สมองของเราพัฒนาขึ้นนั่นเองครับ